สวัสดีค่ะ สดหรือแห้ง
สดละค่ะ
สด อย่าลืมไปเบิ่งแห้งเห็นเด้อค่ะ
นั่งสดแล้วนั่งจังสีแห้งค่ะเดี๋ยวนั่งกับสีแห้งน้ำก้นค่ะ
นั่งก็แห้งไปตลอดละค่ะนั่งคนแห้งแห้งใส่ละลูกไส้ข่อย
ลูกข่อยอยู่ใส่
ใส่ลูกข่อย
เอาลูกข่อยอยู่นี่ติอาลาบดคือลูก
ใส่ลูกข่อยเด้โว้ยเขาบังเหมือนแห้งตะปูจอย
แห่งตะบุจอย
แห้งตะปูอ้วนว่าบ่ผิด
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เออชายเลิฟ
ทุกท่านนะคะ
หาปิดตาลูกตาดีลูกนะ
ที่แรก ที่หนึ่งคือชายเลิฟที่สองดาว ลำดับที่สามคือเลือดรักที่สี่พี่ปีที่ห้าอุบุญนะคะ
อันนี้คือฟังเสียงแม่ไพไปก่อนนะคะ
เออ
อันออกบอ
ฮะ
ให้ถามแน่ลูกเธอสิยาวก่อนหมูเลยบ่
ลูกฉันย่างมองไหนก็ได้ค่ะ
เอา
ลูกฉันสิย่างน้ำผาไต
เขาต้องเล่นระดับตัว
ลูกฉันสิย่างน้ำคนผาไต
อะไรสิไปใส่กระเป๋าพอเล่นไม่หยังกระเป๋าพอเล่นไม่หยัง
มีกล้วยไว้ให้น้อง
กระเป๋าพอเล่นไม่หยังเนาะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเนาะยากก็น้ำกล้องไม่ใหญ่ไพ่นี่ได้ใส่อันขากล้องอัน
บาดมันนี้ก็เป็นเบา อัน บ่มือนี้ก็เป็นเบาเขาได้ใส่แยงห่างบอกยางงามเลย โอ้สิสูงทอพี่ล่ะนี่คืบเดียว
ไปแย่งกับไปถูกจด
แต่ก็เป็นบาล่ะเนาะ
โอ้ยลูกชายฉันมาจากยุโรปเลยนี่หุ่นยุโรปนะคะหุ่นยุโรปไม่ใช่หุ่นเอเชียนะครับ <laughs>
ไปเด้อเห็นยุโรปคนว่า
หุ่นยุโรปเถอะนะ
คนยุโรปคนว่า
เฮ็ดจงลงอยู่
เอ้าก็ถามแน่
ฮะ
ว่าเจ้าสิไปอันนั้นไปจับอันกรมป่าไม้บ่อนไหน
ทหารประเทศสุรินทร์
ทหารประเทศไหนนี่
<laughs> ทหารประเทศบ้านตะกลางนี่ล่ะ
เด้ โอ้ติดทหารนั่นเขาบ่ล่ะใส่ชุดทหารนั่น
บ่ยอดบ่ติดอะไรอยากใส่
โอ้ปกติละอย่าใส่
เออ
เนาะ เครื่องเสียงไปบ่ได้ค่ะโอ้ยตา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 ยบ่ได้แจ้งมาตะโกนตะไกลค่ะมุ่นขำซี่มากค่ะ
จ้าเอาหมุนสิปล่อยเต้นคือว่าจังไหนน้อนี่น้อรถเครื่องเสียงนี่น้อ
ปัญญาเนาะเครื่องเสียงให้คนนี้ตั้งแล้วเป็นคนใส่เองแล้วโลด
ลูกชายคอยนี่คือเจ้าชายอินเดียแท้เนาะ
ปื้มปื้มมาใส่เครื่องเสียง
ชุด นี้นะคะได้มาจาก
เติ้งเสียงคนเดียวบ่ได้มันหนัก
นะคะ คุณแม่วรรณานะคะขอบพระคุณมากนะครับคุณแม่วรรณาครับ
มาจับนี่เบิ้ง
มาสิติดแดงสิติดเหลืองก็ล่องเบิ้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยลูกวันนี้ไปเอาบุญน้ำเพลิน โอ้เจ้าชายอินเดียได้เลยลูกข่อยเจ้าชายอินเดีย
นะ คือ
ฮะ
หน้าเพิ่นก็ใส่หน้าสีเหลืองคืออินเดีย
เออ สร้างอินเดีย อินเดีย and Thailand
เข้าใต้หกต้อยเข้าใต้หกไปแล้ว
สงสัยจะ
ไปยายพริกมา
นะคะเด็กตอนนี้นะคะขบวนแห่ผ้าไตรเรากำลังจะแห่ออกจาก โรงเรียนอนุบาลของเรานะคะ จุดหมายปลายทางก็คือวัดป่าอาเจียงนะคะ
ฟังแม่ใหญ่ไพไปเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยเขาจะเหยียบ มาอย่างนั้นอันแม่ FC มายาน้ำกัน
มือกล่องกระไร
โอ้มือซ้ำกับหลายพวกทำกัน
สาวป้าอูกับผู้บ่าวอินเดียอยู่ข้างหลัง
ใส่ลูกชายคอยเด้ โอ้ยแหงผู้ใหญ่หนูเขาบังหมด <laughs> โอ้ย มือว่าคุณ <laughs>
มาอยู่ใส่พอ
มันอยู่ว่ามันกองนั่น <laughs> ยาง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 แบตมันสิหมดก่อน ไปแล้วไปแล้วขบวนแห่เราไปแล้วนะคะตอนนี้เราเริ่มขบวนแห่แล้ว โอ้ยเขาคือว่ามีปล่อยท่านวะ เลิฟอะไรวะอะไรวะเลิฟบอกว่า เลิฟเก่งจังเลย
จากเพิ่นเป็นบวชพระฤดูร้อนนั่นได้ดอก
อ๋อ ผ้าไตรจากพี่แขกใช่ไหม
ผ้าไตรจากพี่แขก
ที่ผ้าไตรจากพี่แขกนะคะ
วัดป่าพี่แขก วัดป่า เพิ่นบวชฤดูร้อน
ว้าย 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 เครื่องเสียงล้วนแล้ว เครื่องเสียงล้วนแล้ว พลายเลิฟ พลายเลิฟ ตอนนี้ขบวนแห่ของเด็กๆ เรา น่าจะได้ข้างหลัง ตอนนี้ขบวนแห่เรากำลังเคลื่อนตัวออกจากโรงเรียนไปที่วัดป่าอาเจียงนะคะ นี่แต่บ่ได้ใส่ ใส่บ่ได้ถุงขานั่น
สาวยุโรปคัดไทย สาวซาอุคัดไทย
<laughs> อันผู้บ่าวอินเดีย
ออกก่อน
อินเดีย and Thailand นะครับ ชุดจากแม่วรรณานะครับ ชุดสวยๆ ชุดหล่อๆ โอ้ว่าผิด
อันนี้สนับสนุนโดยแม่แขกนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้วเรา พลายเลิฟเราต้อง ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เรา ไปแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้เด็กๆ กำลังแห่ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันที่วัดนะคะ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ย เม็ดเบิดอีกแล้ว